สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังจะไปน้ำตกนะครับ ไปแต่ละที่นี้มีแต่ป่านะไม่มีแบบว่า
ไม่มีแบบว่าไม่มีที่สบายเลยครับเนี่ย
ไม่มีที่สบายนะครับ ที่ตอนนี้มาไปแต่ป่านะครับ นี่ครับ
เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ ช่อง PP นะครับ กำลังไปนะครับ ก็บอกเลยว่า ไปทุกที่แต่ละที่นี่เป็นที่ที่น่าตื่นเต้นนะครับ ก็อย่าไปหมด
ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมี
ไม่รู้ว่าข้างหน้านี่จะเป็นยังไงนะครับ ไปทุกที่ที่ อยากไปนะครับ ก็มีแต่ธรรมชาติ ป่าทึบนะครับ ก็บอกเลยว่า สวย ถ้าใครอยากมาธรรมชาติก็ วันหลังเดี๋ยวผมจะไป ไหนจะไปที่ไหนก็เดี๋ยวจะชวนให้นะครับ เดี๋ยวเรา <laughs> แน่ว่าเตรียมผมก็หนูเตี้ย
มาเลยครับมาดูกันเลยครับ
เดี๋ยวรอบหน้าที่ผมคิดไว้คือ จะไปพะเยานะครับ ก็นัดกับพี่ไว้ พี่คนหนึ่งครับ ก็จะไปที่พะเยากัน นะครับ เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกกันนะครับไป
มีความสุขมากๆ
อันนี้นะครับน้ำตก โอ้โห นี่นะครับน้ำตก
น้ำตกชั้นแรก
โอ้ คุ้มจริงๆ คุ้มจริงๆ นี่ น้ำตก บอกเลยว่าอ๋อ ยังไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่นะยังไม่ถึงนะครับ ก็ต้องเดินประมาณ1 กิโลนะครับ1 กิโล เมื่อเช้าเดินไป7 กิโลแล้วนะครับ บอกเลยที่กินมาก็คือไม่เหลือแล้วนะในท้อง ย่อยหมดนะย่อยหมด นี่เห็นไหมครับได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับน้ำตกอย่างเงี้ยโอ้ น้ำตกเขาว่าเป็น10 ชั้นนะครับ10 ชั้น เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ จะเป็นยังไงเราไปดูกัน ไปดูกัน เดี๋ยวดูไปข้างหน้านะครับ นี่
และฝั่งนี้ก็มีห้องน้ำด้วยนะครับ
มีห้องน้ำมีไม้ไผ่มีอะไรต่างๆนะครับ ที่เราไปคือไม่ใช่ในเมืองนะครับ อย่าคิดว่าในเมืองนะครับก็คือ ชาวป่าชาวเขานะครับ นี่ที่นี่มีกระรอกนะครับ
มีห้องน้ำบริการด้วยนะครับไม่ต้องกลัวมีห้องน้ำ
นี่ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะชวนนะครับว่าใครจะไปด้วยจะไปด้วยกันจะได้สนุกนะครับ เพื่อนคนไหนที่อยากไปก็ ทักแชร์มาหาผมได้นะครับ ก่อนตรุษจีนนะครับก่อนตรุษจีนน่าจะไปสิ้นเดือนนี้นะครับ สิ้นเดือนนี้
ห้องน้ำบริการนี่เดี๋ยวนี้มันสกปรกมาก
ไปพะเยากัน นี่เห็นไหมครับ
เดี๋ยว ใกล้จะถึงแล้วครับ
นี่ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่โคตรเยอะเลยนะครับตรงก็ตรงนะครับ ไม้ไผ่ไหนไม่ตรง
และตอนนี้ก็มาถึงน้ำตกแล้วครับ
ไม้ไผ่ไหนไม่ตรงวะ นี่ท่านผู้ชม ได้ยินเสียงไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับตอนนี้ใจผมรู้สึกว่าตุ้มตามตุ้มตามนะครับก็คือรู้สึกตื่นเต้นนะครับ
มาเลยครับมาเลยครับใกล้ถึงแล้วครับ
นี่นะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าใช่ เลย โดนใจฉันเลย บอกเลยว่าคุ้มมากโอ้ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ อันนี้แค่ตัวอย่างนะครับนี่ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง ว้าวนี่นะครับก็บอกเลยนี่ครับ โอ้โหลมก็แบบว่า เย็นนะครับนี่ อันนี้เหมือนอะไรนะ เหมือนอะไรเนี่ย ไม่มีไข่ตัวซี่อ่ะ ไม่ใช่ไข่ตัวซี่แบบไม่ใช่ เขาเรียกผู้หญิง
这就来带来不？
นี่โอ้ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นี่คือน้ำตก เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้ไปไม่ได้ครับโคตรเปียก สวยนะครับสวย เขาบอกว่าก่อนโควิดนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอเปลี่ยนกล้องก่อนนะครับ เขาบอกว่าก่อนโควิดนี่มีนักท่องเที่ยว ฝรั่งมาเที่ยวเยอะนะครับ นักท่องเที่ยวฝรั่งมาเที่ยวเยอะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปครับไปครับ นี่ครับ นี่บอกเลยครับ โอ้ย นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะมีขึ้นไปอีกชั้นบนครับ เดี๋ยวเราไปชั้นแรกก่อน เฮ้ย ว้าว อ๋อ ปิ้งย่างอะไรน่าจะเหมาะอยู่นะครับที่ตรงนี้ ปิ้งย่างอะไรน่าจะเหมาะอยู่ เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมดู นี่
เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย
แป๊บนึงนะครับ นี่ คือเหมือนกับว่า อะไรอ่ะ
ครับ ถ้ามันเป็น
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนอีกนะครับนี่ ถ้าขึ้นไป นี่รองเท้าแตะก็ลุยครับ นี่ผมก็ลุย ถ้าใครไม่เคยเห็นน้ำตกก็มาได้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน เป็นน้ำตกที่เลี้ยงง่ายนะครับก็อยู่ในป่า นี่ เห็นไหมครับนี่ ข้างบนก็ยังมีนะครับนี่ ตอนแรกเราจะมาปิ้งย่างที่น้ำตกนะครับ ก็ ดูเวลาแล้วไม่น่าจะได้ก็เลยขอกลับก่อนนะครับ ว่า ยังไงเดี๋ยว คลิปหน้าจะเป็นยังไง ฝากติดตามกดไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบการเท่านี้นะครับ